แม่มันจังหอมฉุย
งานงอกแล้วว่ะ
กูตาย เหี้ยเอ้ยมาเสียเหลี่ยมเหี้ยอะไรโง่ๆ
กลางได้ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยพี่วีเอาจริงเหรอโอ้
ไหลมาเอากลางได้นะ
แจ็คเข้ากลางครับแจ็คเข้ากลาง
ป้อมอ่ะ
ครับ
โอ้ยกูมันหน้าเหี้ยเลยว่ะ
ได้วะ
เฮ้ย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 มึงมันโป
ได้พี่วีผมอยากเวทบูอ่ะผมอยากเวทบูอ่ะ ผมอยากเวทบู
จะพักละ
รักนะเว้ย รักที่สุดในโลก
ไม่น่าได้
กันก่อนพี่กันก่อนโอ้โหโดนใบเรียบร้อยเลย
ตายเลยเหี้ยโอ้ย มีหน้าตัวเดิมวะเนี่ยยากเลยนะ
สบายยีนาอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรกูขึ้นไปอยู่แล้ว
อ้าวตีเดิมนี่
กูไม่ไหวเลยสัสระวังตามพุ่มนะไอ้นิกดูตามพุ่มด้วยเวลามาดักตามป่าหรืออะไรมันยังไม่เกิดเนาะขอตัวนี้เลยเน้นยีน่าเลย
ใครแม่งบังอาจ
โดนหนักอีกแน่มา
อ๋อก็ใช้ยิงนอกป้อมอ่ะขึ้นบ้านเงี้ย
เลนล่างโอเค
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รอกดพร้อมด้วยนะ อยู่ในฟ้ากูแล้วมั้ยเนี่ยกูรั่วเลยนะ ขอแบบเดินแบบ ดูกูเนี่ยกูโดน
เข้าป่าวะ
ช่วยกูหน่อยกูโดนหนักไปแล้ว กูหัวร้อนแต่กูเล่นไม่ออก ดูแดงด้วยนะ
นี่มันวลิสลาโนโตะนี่หว่า ยีนามึงกดลิงกูไม่ได้หรอก บอกเลย
จบบนนะครับ
มึงเดินมาสิไอ้คลิปโง่ตกงานเหรอไอ้เหี้ย
พี่วีเข้ากลางนะพี่
พี่ใจเย็นเลยเฮียนั่นคลิปพี่
สามครับ
นั่นคลิปพี่
<laughs>
พี่ใจเย็นก่อน
แอคมึงอะไรนักหนา
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เออ
เดี๋ยวได้ไม่ออกเดี๋ยวได้ไม่ออก
แนวขวาสองครับ
เออเออ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ยา
ช้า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 
ขอแบบไม่ตายเลย เว้ยนิกออกแล้ว
โอ้ยไม่เมื่อกี้ผมรอให้ซิตี้
ร้อนเลยว่ะ เอ้ย
ซิตี้เขายกว่าว
มึงต้องคอว่ามี passive อ่ะเพื่อนจะได้แบบ
อ๋อ
รู้ จ๊ะเอ๋ รู้หรือเปล่า
ระวังอ้อยนะครับหายจากแมป
โจมตี ยูเอ
โอ้โหไอ้เหี้ยซ้อนกันอย่างไว
อ้อยจบแล้วจบแล้ว
ยอดเลยอะ
บนครับ
Dragon and Slayer have appeared.
เกษตรศาสตร์หรือเปล่า
บนโพหนึ่งที่เหลือหายหมด อ้อยตีมังกรแสงอยู่ฮะ
เอ๊ะลงมาโอ้แตกแล้ว
Has been defeated.
เอาดาร์กแมงงั้นอะโอ้ฟ้ากูจะโดนอีกไม่เอา
ต้องระวังยีนา
ไอ ฮายาไม่ค่อยโผล่เลยว่ะ
ข้างล่างผมเลนมันจะค่อนข้างแพ้พี่วีเล่นบนได้นะ เดี๋ยวผมดูแลตัวเอง
กูหมั่นหน้าข้างล่างไงกูจะเล่นมัน
ฮายาเจ็บสัตว์
ไม่งั้นเราจะเสียมังกรเรื่อย
ไม่เสียไม่เสียรอบหน้า
ๆผมไม่ไปยุ่งกับมันหรอกผมไม่โดนมันกดง่ายๆหรอก
แต่ผมว่าพี่ต้องมาเล่นบนว่ะ
เออกูเล่นอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยเราไปเอา dark กันเราไปเอา
ฮายาน่าจะกลับบ้านไปแล้ว
dark ได้ไหม
Do the talking.
เอา dark ได้ไหมเดี๋ยวไม่ได้อะไรเลย
เสี่ยงอยู่นะพี่
บวกได้นะว่า
เดียเดี๋ยวนะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ฟาร์มก่อนก็ได้งั้น
ระวังยีนาเข้าอ่ะผมว่า
ถูกโจมตี
เดี๋ยวกูเปิดไมค์ให้คิกซี่
ฟาร์มก่อนฟาร์ม
ถอย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ฟาร์มมาก่อนฟาร์มมาก่อนช่างมัน
โอ้
โจมตี
ฮายากดสตันตอนลำวะเฮียไอเดียใหม่วะ
ยีนาหายนะครับ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ฝากดูแลป้อมด้วย
เอาไว้กดเลนหรอสตันอะไรวะ
ไม่รู้มันตอนลำมันกดสตันด้วยอะเราเสียจังหวะผิดนิดนึง อ้อยมาผมตายว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่ตาย
ยีนาแอลขวานะเป็นไปได้สูง
ดูดิไอ้เหี้ย คิกซี่มึงดูไว้ตัวมันอะ
ฮายาครึ่งหลอด
อย่าระวังยีนาแอลขวาย้ำอีก
อ่า
โอเคโอเคมันอยู่แล้วเห็นอะไรละมันดักผมมันไม่ไปไหน
ยีน่า
ดักลิงโห
ไม่หายนะครับ
หวัดดีครับน้องแจ็คกี้
บนต้องช่วยผมหน่อยวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดักลิงจริง เป้า
super creep กำลังถูกส่ง
มันเสียคีบ
เฮ้ยมึงเป็นแม่มึงอะไรวะไอ้สัตว์
หลายตัว
ยีนาจะดักลิงทั้งวันเลยโห
ให้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นขำๆขำๆ
ไม่ขำละอันเนี้ยกูว่าตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วางพี่
ไอ้เหี้ยเอ
โอ้ยเชี่ยไม่โดน้
ยไปยิงตัวนู่นได้ไงวะกูกะยิง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมีใครมาปิดยีนาได้เป้าไม่มี
ไม่ได้อยู่บนสามเลยพิกซี่ตาย
กลางก็โดนไอ้เหี้ย
ยีนาโลมากอยู่บัฟแดงเรา FYI
โจมตี UA
ความสำคัญไม่โดน
จ๊ะเอ๋
คนดูมึงเลิกหยิบคิกซี่มาเล่นกับกูก่อนนะ กูเกลียดมากเลยตอนเนี้ย
ข้างบนระวังครับ
ครับ
Solo queue อ่ะน้องๆ
ผมว่า ดีแล้วไปแล้วก็ได้
ผมช่วยตี dark ได้นะพี่เอาป่ะ
เออควรเอา
เพราะว่ายีนารับขวาแน่นอน
แล้วก็ได้บ้านนะถ้าครับ
เฮ้ยเฮ้ยพันนิดมีป่ะพี่
มี
ระวังอ้อยนะอ้อยหาย
โอ้โห
โอ้โหไอ้
กูมีแล้วกูกดแล้วด้วยกูไม่ไหวเลยสัส
An enemy has been defeated.
อ้อยอยู่ในฟ้ากูอ้อยอยู่ในฟ้ากู
อ้อยอยู่ในฟ้า
The sun and the moon.
โอเคงั้นผมระวัง
This
เฮ้ย
รับให้รับให้
ไม่ให้ระวังนี่ว่ะบนโดนว่ะ เฮ้ยสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
ผมต้องรีว่ะผมรวมรีนะ
ยูเอะมันแ
รวมรีคิกซี่รี
อายาเจ็บสัตว์
รงกว่าพันนิดอีกเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยผมพลาดว่ะ โดนดัก
An ally has been
เว้ยเอ
เขามั่นใจอยู่เขามั่นใจ้
defeated.
ยมึงดักนานไหมอ่ะฮะ
อยู่ตัวเนี้ยระวัง L ขวา L ขวาเออชอบ
มึงดักนานไหม
เป็นพ่อมึงสัตว์
You have defeated an enemy.
ตลกกับกูเกินแล้วไอ้เหี้ย ยีน่าอยู่นะ
อยู่ล่างพี่ไอ้เหี้ย
โจมตี
เลือดครึ่งหลอด
มีผัก
An ally has been defeated.
What the fuck
โดนอะไรอ่ะ
โดน UA จังหวะจะเข้าไปซูมมันพอดี
มันแรง มาก
Heaven and earth, the sun
เดี๋ยวกูขอฟ้ามันนึง
and the moon. This is my home.
ล่างระวังเมื่อกี้มียูเอกับอ้อยลง
โอเครับทราบ
ยูเออยู่กลาง
That's what you
ใครอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้
อ้อยหาย
challenging me.
ลืมแล้ว
ฮายาเตะครับ กลางสามครับ
ดักกูดีจริงๆพุ่มเพิ่มเนี่ย
4,000
ลัมเบอร์ขึ้นบนครับ
ยัง
UA รวยนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
I let my sword do the talking.
UA มันพยายามใช้ผมเป็นยา
เอามังกรในบ้านเนียนได้นะ แต่มันรู้
UA มานัดหนึ่ง
ได้เหรอพี่มัน
ไม่ได้ละ ฆ่าอยู่อีกก่อนก็ได้
อ้อยกลางนะระวัง
Silence is golden.
เอ้ยอย่าตีนะคลิปตัวนี้ขอเก็บแตกก่อนนะ มา
ยีนาครึ่งหลอดเผื่อมีใครสนใจ
เฮีย เอา dark ก็ได้นะ
Heaven and earth,
เอา dark ได้ปะถ้าเอาอะไรต้องช่วยอ่ะ
the sun and the moon
โอ้ยมึง hack map กันมะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมมาช่วย ได้ผม
my
มาช่วยได้นะ
บนฟรีว่ะ
อ้อยมาครับ ตรงเราสี่ครับบนหนึ่ง
ไอ้นั่นฟิกนะ mage มันฟิก
อายีนาออกให้มันกดล้าง
โอ้ยเฮีย
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่งหลาดอีกแล้วอ่ะไอ้ซ่า
เราต้องได้ล่างอะนะเพราะว่า
A title is nothing but empty.
พี่วีอยู่คนเดียวพี่
พี่วีอยู่กับอ้อยนะฮะไม่มีอ้อยอยู่พี่
เห็นอ้อยแล้ว
Your team has destroyed a tower.
กูอยากปิดยีนาว่ะไล่มันมาดิ
โอ้ ตายใส่สัตว์
กลางสองบนหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
Go with the flow.
อ้อยหายขึ้นบนครับเห็นแวบ
ทำไมอยู่ดีกูเกลียดคิกซี่ได้วะเอาจริง
7 วิลิงมีอันติ 5 4
เหี้ย
3 2เพราะพี่เล่นแรงสูงขึ้นเปล่า
เกลียดเวลาคนดูมันเล่นคิกซี่เลย มา มึงตายไส้เหี้ย ไม่ตาย
ตายไปเหี้ยไม่ตายวะ
ระวังฮาเตะทางขวาพี่ฮาเตะขวาระวัง
Your team has destroyed a tower.
ไม่เหมือนเกมที่แล้วนะไอสัตว์
มังกรแสงได้นะ
ยีน่าลุมสกรรม เลี้ยง กัน ไม่ตาย ไอสัตว์นะอะไรล่ะ
อ้อยเข้าต่อ
กูโดนที่อะไรตายเนี่ย
เดี๋ยว
เอลสุหรือเปล่า
อ้อย โดนอ้อยโดนอ้อย
โอ้ย
โอ้
เหี้ย คนดูครับผมกราบขอเลยแบบเลิกเล่นคิกซี่เหอะตัวมันขาตายเกินอะ
เดี๋ยวจะเอาตังค์มา
สวัสดีคุณตองณัฐนันท์ครับกุ๊กกุ๊กมึงเป็นไก่เหรอครับ
แพ้พวกระยะไกลมากขึ้น ระวังยีนา
ไอ้เหี้ยมันเอาจริงว่ะ
Ally has been
มันแลกเลยว่ะไอ้สัส
ที่กูไม่ได้มองนะมัวด่าเหี้ยณัฐนันท์
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ไอ้ เหี้ย เอาเรื่องว่ะ
ใคร
มันทำไมวะ
ไอ
ทำอะไร
คุณไอบิดแล้วกดสตันอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ใช่ไหมมันเสียจังหวะใช่ไหม
เออ
แต่กูหนีได้ไงแต่มึงอาจจะไม่
อ่ากูไม่มีไอ้นี่กูตีมันไม่ติดขีเมื่อกี้ ตายละ
ไอ้เหี้ยกูสไลด์ผิดนะอีสัตว์ไม่คิดว่าจะเดินตัดมา
แต่แบบมันจึกแล้วมันสตันอะ ก็แปลกๆดี
มันก็จะได้ damage ต่อเกาะด้วยเนี่ย ดีเหรอวะ
พอแล้วพอแล้วอ้อย
ไม่ ไม่เอคิวไปเลยวะ
ไม่รู้ว่ะ
กำลังไป รีบไปกันป้อมก่อน
แต่อาจจะมี stun ช่วยเพื่อนกลางวงเนี่ย
เอ๊ะมันลด damage ด้วยนะ ไอ้
มึง
นี่หรอ
ไม่ใช่เหรอ
กูต้องการตัวนี้มากเลยว่ะ
โอ้ยชี่อ้อย เชี่ยอ้อย
I let my sword.
โอ้อ้อย
An ally has been defeated.
มาหากูหมดเลยแต่
รู้ดีจังวะว่ากูมาแล้วนะ
น้องห้าครับ
อ้อยหมดแล้วนะอ้อยใช้ ulti ไปแล้ว เคนไอ้ลัมเบอร์ตายอ้อยใช้ ulti ไปแล้ว
Defeated an enemy.
เมดครึ่งหลอด
ผมไม่ได้ว่ะผมรีแบบ
มึงจะได้เห็นกูเวอร์ชั่นตายเยอะๆแบบเมื่อกี้
เมดครึ่งหลอด สวย
แล้วมึงจะเสียใจที่มึงกดดักกูลูกอีสัตว์นะ
โอ้โหยีนา damage ล้วนเลยนะระวังให้ดี
อย่าไปทักมัน เขามั่นใจเมื่อกี้เขาออกงี้ไงดาบดงดาบแดงแล้วแบบซึมกูทีเดียวอ่ะ จริงๆเราปิดยีน่าได้นะไม่เอาจริง
Heaven
จริงๆนะกูพูดจริงๆกูพูดจริงๆเลย
ใช่ ใช่ควรปิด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 ตอนนี้เลย ตอนนี้เลยแต่ปิดต้องรีบทำนะเพราะมันจะมีลัมเบอร์มาขัดนะ
ใช่ต้องไป มันรู้แล้วเนี่ย เหมือนมันแอบ โปหรือเปล่าไม่รู้
ดูเพื่อนหน่อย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 
An ally has been
เหี้ยละ
คือแม่งรู้ว่าแบบ ว่าเราเดินเอียงไปทิศทางไหนแบบหมดตลอดนะ
สวย
Double kill. Shut down.
โอ้ยเหี้ยอย่ากัด กูก็แรงเหมือนกันไอ้สัตว์
เฮ้ยวู้
ล้าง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 
สวย
ล้างใหญ่เกินนะครับ
แม่งขัดกันดีจริงๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
พี่เอ๋มันเจ็บจัดเลยนะ ผมต้องเคลียร์ซ้ายว่ะล่างด้วยอย่าเล่นสูงมากระวังพลาดนะ
70วิมีล้าง
เลน Dark ที skill item cooldown
ไม่มีผมนะไม่มีผมนะ
ด้านขวามียีนานะไปโอ้
เคลียร์ wave ก่อนไหม
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ โอ้ยเฮียลำเบอร์ไม่ตาย พี่วีคนนี้นึงนะ
โอ้
โอเคเฮเตะเสียตายเกิด
ฮาเตะเกิด
โอเค
โอ้ยเฮียเอ้ย
นี่ตอน
โอ้ยสเปซสบายจังเว้ย
นิกค้ำสูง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 นิกค้ำสูงสูง
เวเสียอันติ
ดับู
ฉันจะไปเลนมังกร
ไอ้เหี้ย
เหี้ย เพื่อไถมัน
ไม่มีห้อยไอ้เหี้ยอยู่เหรอ
นิกใจเย็นไปก่อน
ให้เตะคุณให้บิดไปแล้ว
ถอยเลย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 
มันเยอะว่ะมันเยอะว่ะ
รอช่วยเคลียร์ให้กีซี่มาเล่นในไฟอ่ะน่าจะชนะได้ ระวังยีน่านะ
พี่เวเจ็บสัตว์
ยีน่าเกือบตาย ยีน่าบางมาก
โอ้ได้ไปแน่
โอ้ ย
ยีน่าไม่มีนะยีน่าไม่มีนะยีน่าไม่มีนะ
มึงหยิดว่า
ไม่ดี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 ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ฮาเตะเสียเคียวนะเมื่อกี้ฮาเตะเสียเคียวแต่ว่าลิงหมดเกลี้ยงเลย ลิงต้องรี
พี่วีระวังครับ
อ้อยเสีย
พีวีไหวสู้เขาระวังซ้อนพี่ระวังมันโดนซ้อนโดนซ้อน
อันติ
Has destroyed a tower.
ฮายาเตะยังไม่มีเคียวแต่กำลังจะขึ้นตายเกิด
Empty words.
มาซุ่มรอใน
เว็บบนกับเว็บกลางสวยมากเลยเราอาจจะมีโอกาส เปิดก๊อตอีกสักแป๊บนึงอ่ะ กูทุบเอาตายเลยเฮียเนี่ยอ่ะสวย
เพราะว่าตรงกลางเราพอจะเล่นได้นะเพราะ UM มันเจ็บ
ว่า
UM เจ็บ กูตีบ้านกูตีบ้านอยู่กูตีบ้านอยู่ เรา
เอา
อ้อย
ได้หลักกลาง
กลางแล้วเอาดัก
ครึ่งหลอดครับอ้อยครึ่งหลอด
เฮ้ยมันไม่มีคนค้ำนะตรงเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันมาอยู่นี่ได้ไงช่วยหน่อย
ผมมาซ้อนอยู่ผมมาซ้อนอยู่ไม่ต้องห่วง เปิดก๊อตไหวป่าวะ
ไอ้เหี้ย
รับได้เป็นอยู่รับได้เป็นอยู่
ใครได้ป่ะใครได้ป่ะเดอะเป็ด
รับได้เป็นอยู่รับได้เป็นอยู่ถอยได้ถอยได้ถอยได้
เล่นได้นะกูมีก่อเกิดนะ
โจมตี Dark Slayer
ว่าเราควรได้ก๊อตแล้วก็โซนสองคน
กูไม่ไหวไอ้สัตว์ตายซะอี
โซนสองคนได้ไหม โอเคโอเคโอเคนิ
ขอโซนอีกคนหนึ่งขอโซนอีกคนหนึ่ง
ขอบคุณครับเจมส์
กดูยีนา
ดูอยู่ดูอยู่
เอายีนาออก ปล่อยล่างทันที
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
มึงกดอีกรอบนะกูละขอบใจมึงเลยอีเหี้ย
รอได้รอได้โอ้โหพี่วี
นี่โดนดักดูว่ะ
ถอยรอดพี่
เฮ้ยเอ้ยมันเกิดนะมันเกิดนะ กูไม่น่าแวะเอาเลยสัตว์
เราต้องเล่นว่ะ ไม่เล่นไม่ได้ว่ะ
ขอบคุณน้องมันธนาครับ10 ดาวเออเล่นไปเล่นไปเล่นไปยีน่ามันเจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ยเราแยกกันน่ะไม่ดีอ่ะตอนเนี้ย
กำลัง
เฮ้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ได้บ้านละ
อ้อมอ้อมอ้อมบัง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 เออสวยบังสวยเป็ดยิงยิงธรรมดาไอ้เป็ดยิงหน่อยดิ
มันอยู่ในไอ้นี่มันไอ้นี่ มันไร้สถานะอยู่เมื่อกี้
ระวังกูได้ปิด
กูเล่นได้กูเล่นได้
ได้สัตว์ได้สัตว์ได้
เกิด กูทุบอยู่สวยไม่มีเกี่ยว เล่นช้าๆได้นะเดี๋ยวกูทำเวฟกลางมา
หมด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 
เอ๊
ยิงหน่อยยิงหน่อยเอ้ยไม่ใช่อะไรจะตายเป็ดจะตายระวัง
ระวังยีนะ
มีกอเกิดมีกอเกิดมีกอเกิดรอคีเข้ารอคีเข้า
มันจะเลย
ตีป้อมด้วยไอ้เหี้ยไม่ได้
ไอ
เฮีย
แล้วตาย
สัตว์เอ้
เราคีไม่
หมด
ยคีปไม่เข้า
เข้าวะโอ้
คีปไม่เข้า
นิกสถานการณ์อย่างเงี้ยมึงคอหน่อยดิว่าแบบคีปเข้าไม่เข้าอ่ะ
เฉยเลย
Who disturbs my slumber?
เมื่อกี้กู ค้ำยีนากับยุยอยู่กูไม่ได้บอกเหมือนกัน
ผมต้องไปปิด ช่วยปิดหน่อยต้องเอาให้จบเอาให้จบ
ไม่ได้
ได้ปะ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละออกมาออกมาออกมามา อ้อยจะเข้าหลัง เฮ้ยอ้อยเหมือนจะพลาดอยู่นะ เชี่ยผมถอยมันเสียอ้อยแล้วมันเสียอ้อยมันเสียอ้อย
พี่ต้นช่วยผมด้วย
ตายเนี่ย
ยูเอเสียก็เกิดยูเอเสียก็เกิดที่ผมตาย
ตายเหี้ยโอ้แพ้ปะเนี่ย
โอ้เฮีย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดียวอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ
จบเลยแพ้เลย
้ ย เอ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เสียดาย
คนจิตว่ะคนดูกูขอละตอนเนี้ยกูเล่นกับ คิกซี่กูแพ้แบบแทบจะ 100% เลย หยุดก่อนกูหัวร้อนคิกซี่มากเลยแบบมันเล่นแย่นะ โอ้ยเฮียพอเหอะจริงๆเลิกเล่นคิกซี่เหอะกูมองแม่งเป็นตัวขยะแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยลิ้นไหม
มา
แม่งตกคอนเลยไอ้เหี้ย
เลียเลย